น้ำพริกปลาทูค่ะพ่อพี่น้องค่ะ อืม ชะอม อืมอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายค่ะเมิร์ซูคูสุคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เมื่อกี้ลืมทิชชู่ไปเอาทิชชู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ บอกให้ผัวเอาให้กะนาบูดนาบึ้งพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่ยากอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเลยค่ะมื้อนี้พามากินน้ำพริกปลาทูค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม อืมแบบ ผักชะอมนึ่ง เห็ดนางฟ้านึ่งพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็อีกอย่างก่อนกระหล่ำปี มะเขือค่ะพี่น้อง อืม ครับ อืม อืมแซ่บพ่อแม่น้องค่ะ กินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องค่ะ ประมาณสองทุ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง ชะอม อืมอืม หิวข้าว หายไปหลายมือเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะ ยากกับงานพ่อแม่น้องค่ะ จะออกจากงานค่ะพี่น้อง มาเมืองยา งานแล้วบ่สำบาย ผัวผู้ใดเป็นแน่ค่ะพ่อแม่น้องค่ะเวลาเฮ็ด YouTube สิเอาละ น้ำบูดน้ำบึ้งใส่เฮาโลดพ่อแม่น้อง ผู้ใดเป็นเนี่ย บางเทื่อก็เป็นโมโหพ่อแม่น้อง อยากจะฆ่า อืม อืมค่ะ อืม อืมอืม คุยจริงสิ อืม อืม ชะอมนึ่งค่ะพ่อแม่น้องค่ะบ่ลวกค่ะลวกแล้วสีเขาบ่งามค่ะพ่อแม่น้องค่ะ อืม วางบ่ได้ อืม เอาไปห้องศาสตร์ก็ได้อืม <laughs> ปีเลือกปีแว่ง
Itu yo no tau tau té này.
อืม โดนๆกินเทื่อครับพี่น้องค่ะป่นก็ได้ อืม หิวข้าวเลยเนี่ย กินกินมันหิวก็กินแม่นบ่ล่ะค่ะอืม สิ้นเดือน ลาออกจากงานแล้วค่ะ ลาออกจากงานประจำ เอา อืม สดใสเลยค่ะเนี่ย อืม อืม มะเขือเหนียว มันเป็นพันธุ์เหนียวบอกค่ะเนี่ย มะเขือพันธุ์เนี่ย มันบอกค่ะ อืม เหนียวเหนียวว่ากรอบเลยค่ะ อืม เริ่มอิ่มเนี่ย อืม กินใกล้จะหมดแล้วพี่น้อง ลืมหยังหูจักบ่ค่ะ ลืมสตอพ่อแม่น้อง <laughs> ใส่ซอนสดเลย อืม อืมเห็ดไหม อืม เห็ดนางฟ้านึ่ง อืมแซ่บคัก พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาในแบบ ป่นปลาทูพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำพริกปลาทูสันตัว ช่วงนี้จะ บ่ได้มามามา ช่วงนี้จะบ่ได้มาดูเด้อค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เพราะว่า จะเคลียร์งานให้เขาพ่อพี่น้องค่ะ เคลียร์งาน เพราะว่า เวลาเขาออกปุ๊บ เพิ่นก็จะหาคนมาแทนสิแม่พี่น้องค่ะ หันล่ะค่ะก็เลย จะเก็บรายละเอียด ให้มันหมดค่ะพี่น้องค่ะ จะบอกให้เพิ่นมาเว้าให้เฮา ตามหลังสิแม่พี่น้องหันล่ะค่ะ ความจำเป็นพ่อแม่พี่น้องค่ะอยู่หันมันก็สำบายอยู่เฮ็ดงานก็ได้พ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละมีเมื่อยมีสำบายเลยหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องค่ะปนกันไปแต่เฮามีภาระความจำเป็นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเฮาก็เลยได้ออกก็เลยได้ลาออกจากงานเพิ่นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หั่นล่ะค่ะ อู้พ่อแม่พี่น้องคลิปยาวแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาบ่กินแล้วอ่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากินฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHA_Rพากินน้ำนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ได้น้ำพริกปลาทูพ่อแม่พี่น้องค่ะฮันล่ะค่ะกะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆช่องทางนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาติดตามเก่าแล้วก็ติดตามใหม่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่ เป็นกำลังใจให้สาวNATTACHAเรื่อยๆมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายค่ะขอบพระคุณค่ะ